มาแต่เช้ากินข้าวก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้มา 20 คนว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ นั่งกินข้าว ไต้ไฟกินข้าว ว่ามันไปนาแท้ มาแต่ดึกเนี่ย
มาครับ มากินข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมคือเก่าครับผม
ตำแจ่วทอดไก่
ผู้บ่าวหนองหานกับผู้บ่าวเหนือบ่ ส่วนมากอุดรเนาะอยู่เนี่ย
อุดร อุดรครับ บ้านสิริพร
บ้านสิริพร ตำแจ่วกับหยัง
ทอดไก่
ทอดไก่ บ่มีปูมีปลากินบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีครับ บ่มี
โอ้ เอามาฝากอยู่มื้อนี้ กินข้าวแล้วค่อยไปเอามาไว้
ครับ
เอาปลามาฝากอยู่มื้อนี้ ปลามาฝากหัวหน้าเพิ่นอยู่ บ่ได้กินปลาโดนแล้ว เพิ่นว่าขาดปลา
ขาดปลา
เอ๊ะ ได้ปลานิลน้อย ตัวบ่ใหญ่ดอก พอได้กินนี่ล่ะ
เก็บบักม่วงคือเก่า
เก็บบักม่วงคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ทีมงานเหมา ทีมงานเหมา มา 20 คนมื้อนี้ พุ้น นั่งกินข้าวครับ ตอนเช้าเฮ็ดหยังบ่ได้ ตอนเช้าทำงานยังไม่ได้ มืดอยู่ มากินข้าวก่อน หัวหน้าไปตรวจแล้ว
עגלה.
มา
איפה עגלה? Number
อันนี้ซิม โล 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 อันนี้ซิมคำพม่า
חממה number 3?
โล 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 คำพม่า นิวซีแลนด์
עגלה, לא, עגלה אנשים, פאנצ'ר.
อ๋อ ปันเชียว นัมเบอร์ชมนีเอ็กซเรย์
הוא פאנצ'ר מת, או אני יכול תן אוויר?
אתה צ'ק אולי סנביב יכול סע.
יכול, אוקיי.
כן, סנביב, צ'ק.
אז אולי מתי
ไปเบิ่งดูนั่น ปลามาให้อะนะ เอาไปเก็บไว้ เอาไปเก็บไว้รถหรือว่าจะให้ข่อยไปใส่รถไว้ให้
เอาใส่รถไว้นะครับ
ไปใส่รถไว้ เบิ่งดูนั่นได้มาฝากกันนะ อยู่ในติ๊ก อยู่ในติ๊กไง ติ๊กไง แม่นกับติ๊กไงน่ะ มันแข็งอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเปิดนี่ขึ้นกันไหมล่ะ
เป็นไงนี่
ยันมัน โอ้ เปิดฝาลง ปิดฝาก่อน มีล็อกอยู่ เออ เอาเปิดขึ้น หักเจ้า เออ นั่นละ นี่หันละ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศเก็บมะม่วง คัดเอา 4 ขีดขึ้นครับพี่น้อง เป็นพันธุ์กรีทเด้อครับนี่ ถือว่าดกอยู่แต่ว่าหน่วยน้อยหลายเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่ดอก
ครับ ได้อยู่
ดกอยู่ น้อยหลายก็บ่เอา นั่นละ รุ่นตัวไหนเอาเลย ตัวไหนได้อยู่ นั่นละ มาตรฐาน จกเบิ่งในๆหลายคัก ต่ำๆ แม่นเบิดครับพี่น้อง ถือว่าเต็มเร็วอยู่ครับพี่น้องช่วงเนี้ย เพราะว่าเพิ่นได้ผู้ละหลายบล็อกนะครับ แกงมาเก็บแป๊บเดียวครับพี่น้อง ครับ ทางนั้นได้เต็มไปแล้วประมาณสี่บล็อกพี่น้อง กำลังเอาขึ้นรถ บ่าวหลีกำลังเอาขึ้นรถนะครับ นี่แหละครับพี่น้องตอนเช้ายากจังหน่อย ว่าหันถ่ายคลิปให้พี่น้องชมตอนที่ว่าเอาปลามาฝากเพิ่นก็ได้ถ่ายแป๊บเดียวครับพี่น้อง หัวหน้าเอิ้น นะครับได้ปลามาฝากเพิ่นพอดีหัวหน้าเอิ้นก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อนะครับ ตอนเช้าจะวุ่นวายจังหน่อยครับพี่น้องนี่ครับเต็มแล้วครับ4แล้ว แต่ผมเบิ่งแล้วน่าจะหลายกว่านี้ครับเพราะว่ามันหน่วยใหญ่บักม่วงพันธุ์นี่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่เต็มเร็วครับพี่น้องบรรยากาศ อันนี้บ้าวหลีครับพี่น้องคีบุตนิวซีแลนด์นะครับมาเฮ็ดร่วมกันครับพี่น้องบ้าวหลีมันจะใส่อังกะลานี่จะได้เทละ5บล็อกครับพี่น้องนี่ใส่ผมจะถอยได้4บล็อก แต่ว่าตอนเช้ามันยังทันได้หลายกับปล่อยเพิ่นเฮ็ดไปก่อนครับพี่น้องผมก็จะตรวจ จะเช็คอยู่แถวนี้ก่อนครับพี่น้อง ตรวจเช็คอยู่ นำพี่น้องแรงงานไทยเขาก่อนแล้ววันนี้ผมค่อยจะ มาถอยซอยเพิ่นแล้วก็จะได้ไปเอาบล็อกเป่ามาเพิ่มให้เพิ่นนำนะครับเต็มแล้วครับพี่น้องเนี่ยแป๊บเดียวครับ เต็มแล้วได้บล็อกกลัวแล้วแต่ละคูนะครับได้บล็อกกลัวแล้ว ได้บล็อกกลัวแล้วบ่หัวหน้า โอ้เต็มหลายแล้ว เดี๋ยวครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาเต็มประมาณนี้ครับจะบ่เอาพุ้นคือเอาแต่ก่อนเพิ่นจะเอาแบบพุ้นๆขึ้นมาบัดนี้ เวลาเอาไปโรงงาน รถไม่ทูยกนะครับพี่น้องหรือว่าเวลาเทมันก็จะฟงจะหนีออกไม่ทูทับแตก ก็เลยเอาแบบซ้ำนี่พอดีนะครับพี่น้องนี่ครับหน่วยจะคัดเอาประมาณนี้ครับพี่น้อง คัดเอาตั้ง4 ขีดขึ้นนะครับพี่น้อง4 ขีดขึ้นนะครับ บางหน่วยก็เป็นโลนะครับสำหรับบักม่วงพันธุ์นี้นะครับแต่ปกติแล้วเพิ่นจะยังบ่เก็บนะครับเพิ่นจะบ่คัดพันธุ์นี้เพิ่นจะเก็บแบบว่า เที่ยเดียวโละเลยนะครับ อันนี้แต่ว่าปีนี้โรงงานเพิ่นต้องการครับพี่น้องเพิ่นต้องการก้อนก็เลยมาคัดเอา4 ขีดนะครับนี่ครับ คู่นี้เพิ่นก็จะได้แล้วประมาณ บล็อกกลัวๆพี่น้องแป๊บเดียวครับนี่ต้นหน่วยใหญ่ครับนี่ เก็บเอาครับพี่น้องต่ำๆอยู่ต่ำๆนะม่วงพันธุ์นี้บ่สูงพี่น้องต้นบ่สูง บักม่วงนี่หัวจะได้5 ปีครับพี่น้องม่วง ปลานี่นะครับได้5 ปี สำหรับปลานี่จะปลูกที่จักหน่อยพี่น้อง2 เมตรนะครับนี่2 เมตรคูณ6 เมตรนะครับสำหรับปลานี่ครับพี่น้องปลูกที่จักหน่อย พันธุ์บักจิกครับพี่น้อง บักจิกนะครับ หรือว่ากีดนี่ครับพี่น้องบ้านเพิ่นจะเอิ้นพันธุ์กีดแต่ว่าคนไทยเอิ้นบักจิกครับพี่น้อง นี่ครับดกครับพี่น้องพันธุ์นี่ แต่ว่าหน่วยหลายแต่ว่าก็คัดเอาครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเก็บโลนี่ผมว่าบ่เกิน3-4 ต้นพี่น้องเต็มบล็อก3 ต้น4 ต้นเต็มบล็อกนะครับ บรรยากาศแรงงานไทยเขาครับพี่น้อง ทำงานเหมานะครับนายจ้างเพิ่นจะมีแต่ รับเหมาอย่างเดียวเนาะหัวหน้าแม่นบ่ บ่มีสวนเป็นของเจ้าของนายจ้างเพิ่น เพิ่นจะพาไปเหมาอย่างเดียวมีงานเหมาทางใดพาลูกน้องไปเหมาเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็จะได้มาอยู่นำผมอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าพี่น้องเก็บบักม่วงนี่จนแล้ว เก็บบักม่วงแล้วก็ถ้ามีงานอย่างอื่นก็ได้ไปอย่างอื่นครับเพิ่น ถ้ามีให้เหมาเพิ่นก็จะไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อเรื่อยๆครับ นี่ครับคือต้นนี้ก็โอ้ดกแฮงพี่น้องเบิ่งครับ แต่ละต้น อยู่ในใบอีกนะครับพี่น้อง ใบมันหลายครับพันเนี่ย ใบหลายนะครับ ต้นน้อยใบหลายเบิ่งครับพี่น้อง ตอนซ้อนหลายความดกของเพิ่น นะครับ คุณดกแฮงพี่น้อง มีแต่ต้นดกๆนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับก็คือเชอรี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เต็มพี่น้อง เต็มแล้ว พอดีเก็บบ่ได้ใช้บันได เก็บง่ายพร้อมสำหรับป่านี่แม่นบ่ครับ บ่ได้ใช้บันไดมันก็ได้เร็วกว่ากันเนาะ บ่ต้องขึ้นบันได นี่ครับ ยื้อเอา ยื้อเอาเลย เนี่ยพี่น้อง ยื้อเอา ยื้อเอาเลย เพราะว่าต้นบ่สูงพี่น้อง ปีหน้าบ่แน่อาจจะได้ใช้บันได โอ้ พี่ทางพี่ยังหน่วยใหญ่เหลือหลายเด้อหัวหน้า ยังทันได้เก็บบ่ แสดงว่าเพิ่นยังทันได้เก็บมาพี่น้อง เพิ่นไปเก็บฝั่งพุ้นก่อน มันรอดยาก <laughs> มันต้นมันถี่ มันรอดยาก ต้องเก็บไปเก็บทางพุ้นเต็ม แล้วค่อยกลับมาเก็บทางนี้นะครับ นี่มันรอดยาก ต้นมันถี่ครับพี่น้อง ต้นน้อย แต่ว่าต้นถี่เพิ่นปลูก 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ มันต้นต่ำมานี่ มันรอดยากพุ่นครับพี่น้อง เบิ่ง บ่แม่นหน่วยน้อยนะครับนี่ โล 5 บ่อยู่ ผมว่านี่ โล 4 โล 5 นะครับ สำหรับหน่วยนี้พี่น้อง ใหญ่แฮง นี่หน่วยหนึ่งโล 4 โล 5 พุ่นพี่น้อง เบิ่งครับ ตอนซ้อนหลาย หน่วยใหญ่ เพิ่นก็จะคัดเอา 4 ขีดขึ้นนะครับ สำหรับบักม่วงพันธุ์นี้ครับพี่น้อง 4 ขีดขึ้น มื้อนี้ก็มาเก็บอยู่นำกัน 20 คนนะครับพี่น้อง เก็บนำกัน 20 คน ทีมงานเหมาเพิ่นจะถืกผู้ละห้าบล็อก ห้าบล็อกกว่าๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้เก็บ 108 บล็อกครับ 108 บล็อก ตามถามหัวหน้าเพิ่น ถามทีมงานเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นว่ามื้อนี้จะเอาให้แล้วแต่เช้า เพราะว่าบักม่วงมันดกนะครับพี่น้อง ม่วงดก เก็บได้เร็วครับ เพิ่นว่าจะเอาให้แล้วแต่เช้าเลยสำหรับมื้อนี้นะครับ เต็มเบิดทุกคู่แล้วครับพี่น้อง ได้คู่ละบล็อก บล็อกกว่าแล้ว นี่ก็เต็มครับพี่น้องนี่ นี่ก็เต็มแล้วนี่ เพราะว่ามันเก็บได้เร็วนะครับพี่น้อง เก็บแป๊บเดียว ว่า บ่ต้องใช้บันได ตัวใดบ่ถึงก็บ่เอา เอาส่ำเฮายื้อถึง เพราะว่าเพิ่นจะมาเก็บอีกรอบนึงอยู่ เออ ดึงเอา ดึงเอาต่ำๆ เลย เพิ่นบ่หนีบันไดดอก มันบ่หลายข้างเทิงนะ เออ พี่น้อง เพิ่นถามหาบันได บ่ให้ใช้ครับ คือว่ามันจะได้มาเก็บอีกรอบนึงอยู่นะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ให้ใช้บันไดครับ อันนี้ก็ได้บล็อกกว่าครับพี่น้อง แป๊บเดียวเต็มนะครับ เต็มเรียบร้อยครับพี่น้อง เพราะว่าคันใช้บันไดก็พอกระเทินเสียเวลาลากนะครับพี่น้อง มันก็จะมีบ่หลายอยู่ข้างบนนะครับ เอาส่ำที่เฮายื้อถึงก่อน เพราะว่าเที่ยวมาเก็บเที่ยวสองค่อยจะเอาบันไดครับพี่น้อง คือว่าเที่ยวสองจะเก็บเบิดเก็บโละเลยครับ บ่ให้เหลือเลยนะครับพี่น้อง เที่ยวสอง หน่วยจังสี่ก็เอาครับ มาเก็บเที่ยวสองนี่ นี่ครับ เพราะว่าส่วนจะฮอดเที่ยวสองมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง จะห่างกันอีกอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับพี่น้อง ก็จะได้กลับมาเก็บอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใส่แบบบ่ต้องใส่บันไดนะครับ นี่เบิ่งครับ ยังเหลือหลายๆ ครับพี่น้อง หน่วยที่ว่าหลุดเหลือจากหลุด 4 ขีดครับพี่น้องนี่ เต็มพื้นคือเก่าครับ ยังเหลือดกๆ คือเก่า เพิ่นจะคัดเอาแต่ 4 ขีดขึ้นนะครับ ก็จะมาเก็บ อันนี้กำลังจะเต็มสองบล็อกแล้วครับ สำหรับไอ้ทีมนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดเก็บไว้ก็แล้วเร็วครับพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นว่าจะเอาให้แล้วตั้งแต่ 5 โมงเช้า บ่ให้เกินเที่ยงนะครับสำหรับมื้อนี้ แต่ปกติเพิ่นจะเก็บไปฮอดบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าๆ เพราะว่าบักม่วงมันบ่หลายครับ สำหรับป่านี่ดกแฮง แป๊บเดียวสองบล็อก ว่าจังได๋มื้อนี้จะให้แล้วก่อนเที่ยงกันบ่นี่ วางซั่นนี่หัวหน้าเพิ่นว่าวันนี้มันต้นหน่วยเราเป็นโลเนาะ เออ จังซี่มันก็แล้วอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าคันสูงหลายเฮายื้อบ่ถึงก็บ่เป็นหยัง งวดหน้าเฮาจะได้ใส่บันได งวดนี้เฮาเก็บโล เอ้ย เก็บแบบว่าบ่ใส่บันไดก่อน เอาความเร็วก่อนนะ คัดเอาแต่หน่วยใหญ่ แป๊บเดียวครับพี่น้อง อยากบอกอยู่ สิได้สองบล็อกแล้วนี่ พุ้น ยังบ่ถึงชั่วโมงพี่น้อง ยังไม่ถึงชั่วโมง
บอกกันนะครับ
เออ เดี๋ยวเอิ้นเลยรถไถเพิ่นมา เดี๋ยวเพิ่นบอกเพิ่นยับถอยหลังให้ เดี๋ยวพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับบรรยากาศ บ่าวน้อยก็จะย่างตรวจไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปบอกรถไถเพิ่นมาย้ายบล็อกให้แรงงานไทยเฮาก่อนนะครับ ทีมงานเก็บก่อน เพราะว่ารถไถก็มีสองคัน เพิ่นก็แล่นไปแล่นมา บางเทื่อก็บ่เห็นนะครับพี่น้อง ต้องเอิ้นเอาครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ วิธีการเก็บบักม่วงเพิ่นนะครับ สำหรับป่านี่ก็เป็นพันธุ์กรีดนะครับ พันธุ์กรีดหรือว่าคนไทยเอิ้นบักกิกครับพี่น้องครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องครับ พุ้นครับ พันธุ์เชอรี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเชอรี่จักหน่อยครับพี่น้อง ก่อนจะลาจากพี่ๆน้องๆนะครับ เชอรี่ก็แก่แล้วครับ เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกหลายแล้วนะครับ ดกๆคือกันครับเชอรี่ สำหรับป่านี่ดกแฮงครับพี่น้อง เชอรี่นะครับ ป่านี่จะดก แต่ว่ายังบ่ทันได้เก็บจักเทื่อครับ เดี๋ยวเพิ่นจะมาคัดอยู่ เบิ่งครับ ต้นน้อยๆ ดกเต็มต้นครับ ดกติดดินสำหรับเชอรี่นะครับ เบิ่งพี่น้อง ดกคือกันครับ สวนนี้ครับ ปีนี้ดกแฮงนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เชอรี่ มะม่วงเชอรี่นะครับ เป็นตอนซ้อนหลายพี่น้อง ดกแฮง มีแต่หน่วยใหญ่งามๆครับพี่น้อง มะม่วงเชอรี่นี่ครับ เดี๋ยวรอชมกันครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้มาเก็บแล้ว ป่านี่เก็บพันธุ์กรีดแล้ว จะมาเก็บแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ นี่ครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องครับ